สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุขุสุคนพี่น้อง พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วจ้า อันคลิปมื้อวาน มื้อก่อน ยายขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตั้งใจ มั่นใจพุ่นละ <laughs> โอ้ย หมุนริ้วริ้วยายลืมปิดกล้องพี่น้อง ทุกครั้งยายกะ เบิ่งก่อนคลิปก่อนสิลงเนาะ บังเอิญหิวข้าวฟ้าวหลาย เที่ยงพอดีแหม อยู่เมืองไทยเฮาอาจสิเป็นยามแลงหกโมงแลง ทุ่มหนึ่งสิล่ะ ก็เลยฟ้าวเอาลงเพราะว่า ย้านบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งอะนะก็เลยฟ้าวเอาลง ย้านพี่น้องนอนก่อน มั่นใจปานนั้นล่ะพอแต่อั่นไปเห็นคอมเมนต์คุณอ้อยเนาะ โอ้ยยายลืมปิดกล้องว่าซั่นยายก็ขอโทษเด้อพี่น้อง ยายบ่ได้เบิ่งอีหลีคลิปนี้เอาลงเลยทุกครั้งยายก็เบิ่งเนาะจ้ะ บ่เป็นหยังพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์เบิ่งตาลาย <laughs> โอ้ย ดอกงามอยู่พี่น้อง เหลืองเหลือง เฮ็ดหน้าแดอะไรปัวเมื่อวานแซ่บแซ่บพี่น้อง มันเป็นนอนแล้ว นอนนอน พอเฮ็ดตะไคร้พี่น้องเบิ่งเฮ้ย เบิ่ง งามอร่างช่างเฮ็ดตะไคร้ เฮ็ดตะไคร้ฝรั่งนี่เพิ่นบ่หอมเด้อพี่น้อง บ่มีหนอน ปื๊ดจูมจีน้อยๆหลายอยู่ เบิ่งเพิ่นอยู่แหน่พี่น้องเบิ่ง เห็ดเผิ่งดำเมื่อวานยายเห็นอยู่นี่ล่ะเบิ่ง อยู่ข้างๆกันเห็นบ่ เห็นห้อยตัดบ่พี่น้อง นี่นี่เศษยายตัดเมื่อวาน นี่ บัดนี้เพิ่นมาออกอยู่นี่ เห็นบ่นี่นี่ <laughs> อยู่ข้างๆกันพี่น้องเบิ่ง เหยียบแม่นยายเหยียบเนาะได้บ่ หมานอยู่นี่เบิ่ง เห็ดเผิ่งดำพี่น้อง ดอกอยู่ใกล้ๆกัน นอนนอน ได้ซ้ำเลยก็เอาซ้ำนั่นเนาะพี่น้อง เมื่อวานไปแกงเห็ดร่วมไหม ใส่เอ่อ ใส่ใบอิหยังเนาะ ก้านอัน นี่เสียไปร่วมอีกเถอะเบิ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง จักเห็ดแหล่เห็ดหนาดำ ร่วมกันไปเบิดเลยยายเมื่อวานเก็บไปแซ่บเมื่อก่อนน่ะ แซ่บ ใส่ใบบอนไหมก้านบอนน่ะก้านเดียวแหมโอ้ยสมอ้อมล้อมแซ่บพี่น้องเอ้ยไม่อยากพาก ขนาดอุ้ยยังมาพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ยมันมันเด้อมื้อนี้ มื้อนี้สิกินแกงเห็ดอีกพี่น้อง แซ่บหลายมื้อวาน เจออีกแล้วจ้า เห็ดไข่มุก สีชมพู เสียงรถเจ้าของป่า รถเจ้าของป่ามา เอาอาหารให้หมูป่าพี่น้อง เอามาสุมือสุมือ ป่าเก่านี่ล่ะพี่น้อง มาป่าเก่ามาย่าง อันใดเฮาบ่เห็นเพิ่นก็ขึ้นมาจั่งซี้ เห็ดตะไคร้พี่น้อง นี่ นี่แกงร่วมอีกแล้วพี่น้อง มันออกเป็นหมู่เด้ได้บ่ดอกนี่ ก็สิโอ้ยเนาะ เอาไปล้างเอาไปต้มมาพี่น้อง เห็ดกอแดงมื้อนี้เห็นเห็ดกอแดงพี่น้อง เห็ดกอแดง เริ่มเห็นเห็ดกอแดงแล้วนะคะ เอาได้บ่ อุ้ยออกเป็นหมู่ ออกเป็นเพื่อน อุ้ยคือหลายดอกแท้จุ่มนี่ โอ้ยเน่าเดี๋ยวเอาบ่ได้ ดอกนี่ เอาจุ่มๆบ่เนาะพี่น้องนี่ จุ่มๆดอกบานแล้วเพิ่นสิเน่า บ่ทันหนอนนั่นเห็นบ่หนอนขึ้น อุ้ยอุ้ยแดงดีแท้แดงงามแดงงาม โอ้ย แดงงามพะนะได้อยู่บ่ ฮะพวกเพิ่นเป็นหนอนซ่อนไส้ อันนี้จูม เอาจูมบ่พี่น้องสันจูมสิได้อยู่ โอ้จูมก็บ่ได้ <laughs> พุ่นน่ะ เบิ่ง พุ่นน่ะปาดหนอนพี่น้อง เมื่อวานเห็ดนาแลนารามเห็ดตะไคร้จักแดจักรำพี่น้องเอ้ย สดบ้ามบ้าม แซ่บหลาย ซ้ำวันน้ำเมื่อวานวันพุธ หาผักเขา แกงเห็ด สู้พ่อสู้แม่กินเลยเมื่อวานวันพุธเนาะ เบ้ยแกงเห็ดเพิ่นมักอยู่แล้ว โอ้ยมาลักออกอยู่นี่บ่ เพิ่นมาลักออกอยู่ข้าง ขอนไม้ เห็นบ่พี่น้องมัน อยู่หม้องเก่านี่ล่ะเพิ่นมาลักออกอยู่ทางพี่ หกหกไหม สมบ่สังเกตก็บ่รู้ โอ้ย ย่างตัดป่ามาทางนี้เพิ่นน่ะมาพ้อเห็ดนี่ หม้องเพิ่นบ่เคยออก ยายเอาไปเฮ็ดเมนูอั่น สปาสปาเกตตี้ครีมเห็ดแหมพี่น้อง บัดนี้สิเอาไปเฮ็ดพายเห็ดกัน ปาดเบิ่งดอกนี่พี่น้อง โอ้ยดอกนี่แหมอยู่ผู้เดียว งามแต้ อยู่คนเดียว โอ้ อุ้ยงามงามพี่น้องเบิ่ง เห็ดมันปูปีนี้บ่บ่ค่อยหลายพี่น้อง บ่ซ้ำปีที่แล้ว โอ้ยข้าเขี้ยใหม่ ใหม่ๆปกอยู่ เป็นมืดๆเนาะพี่น้อง มันอยู่ในปืดยุ่งแหม กัดหน้าผากยายไล่เบิด เมื่อวานเมื่อก่อน อยู่ใต้ภูมิ มันสิตายแดดอยู่นี่ <laughs> นี่ ตายแดด นี่ก็ตายแดดนี่ ดอกนี่สิตายแดด เจออีกแล้วจ้า เห็ดตะไคร้ ไปหมุนเอาอยู่ในป่าพี่น้อง งามเนาะ สวยๆ เป็นดอกน้อยๆอยู่ ปาดพี่น้องเบิ่ง ไอ้ยางามขนาด เบ้ย สวยๆพุ่นน่ะ หัวงามคู่ตัวน่ะ นี่ดอกนึง เพิ่นออกอยู่พี่น้องปีนี้บ่ปานใดเพิ่นออกห่างๆ เห็ดมันปู โอ้พี่น้อง เจออีกแล้วดอกสวยๆ มืดๆเนาะพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ถือกันนั่นเพิ่น เอ้าเฮ็ดหยังซั่นนี่โอ้ยตื่นเห็ดมันปู มันตายแดดได้ตื่น โอ้ อู้อู้อู้ งามเต้งามเต้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เหลืองอลาม ปาดงามเนาะพี่น้องแต่กินแซ่บไปบ่ เบิ่ง อยู่ในเงาไม้พี่น้อง โอ้โหพี่น้องเบิ่งงามอร่างช้างเบิ่ง งามงาม เจออีกแล้วพี่น้อง ให้จุ่มจุ่มมึงเสีย ตัดเบิ่งคืนนั่นเห็นบ่ บ่มีหนอน มักแบบนี้แหละจุ่มจุ่มนี่แหละได้สี่ห้าดอก เวลาละพี่น้องเบิ่ง อุ้ยบ่ได้เข้ามานี่แต่แรกๆพี่น้องไก่แมวแมว ปาดดอกเดียวเบิ่งพี่น้อง ดอกเดียวพุ่นน่ะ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 นั่นอีกนั่นอีกยายบ่ได้เข้ามานี่โดนแล้ว เห็นบ่พี่น้องนี่ นั่นนั่นก็แม่น อันนั้นก็แม่น อันนั้นก็แม่นนั่น อยู่พุ่น นั่น โอ้ยพี่น้องเบิ่ง โอ้ยงามงาม บอกพ่อใหญ่จอดจอดว่าซั่น กำลังสิเมียบ้าน ตาสายตาเดียวเขามาเห็นพอดี เคยเอาอยู่ประจำพี่น้อง หังบ่ได้แวะมาต้นนี้ <laughs> ต้นไม้ต้นนี้ ปื้ยงาม สวยๆพี่น้อง ดอกว่าหันพวก ปาดโถอาราช่าง โอ้ย <laughs> อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายยุงกัดหน้าผากยายเลยพี่น้อง มันอยู่ใต้ห่มไม้ใต้อัน เป็นมืดมืดยุงหลายอยู่ใต้ห่มไม้ โอ้ยกำลังโศกโศกมันมัน กำลังสิกลับบ้าน มีแต่ดอกงามๆ ขาใหญ่ขาอ้วนดีพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่ง พ่อใหญ่พ่อยายเก็บบ่เบิดพ่อใหญ่พ่อพี่น้อง บ่เป็นหยังเอาเฒ่า <laughs> พี่น้องออกจากป่าเห็ดยายพามาเบิ่งอัน ไอ้อิหยังก็ล่ะผักตั๊กแตน หมากเพิ่นไหม หมากผักตั๊กแตน นี่เห็นบ่ เพิ่นบ่ทันได้แก่พี่น้องนี่ หมากเพิ่นหมากผักตั๊กแตน นี่ บ่ทันได้แก่ นี่ล่ะมีคนว่าอยากได้แต่ว่าบ่ทันได้แก่พี่น้องเห็นบ่ บ่ทันได้แก่นี่ ยายแหวมาเบิ่ง นี่เด้อพี่น้อง นี่ เห็นบ่เพิ่นอยู่ข้างหนทางแหม นี่ เห็นบ่นี่ผักตั๊กแตน ตั๊กแตนยังค่อยมาเก็บเอาใหม่พี่น้องเพิ่นบ่ทันได้แก่ นี่ เห็นบ่เพิ่นเขาก็เป็น นี่แหละในผักตั๊กแตน นี่ นี่ดอกเพิ่น เห็นบ่บ่ทันได้แก่ ผักตั๊กแตนโยงโย ผูกโบทัดดอกจำปาเบิ่งนี่ บ่ทันได้แก่พี่น้อง ยังไม่แก่ นี่พี่น้องว่าดอกโกจุฬาลำพาให้เบิ่งแน่นี่ ยามเพิ่นเป็นดอกพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้บานดอกเพิ่นสิสีขาวเด้ โกจุฬาลำพานี่ นี่บ่ไกลจากบ้านยายนี่เพิ่นกำลังเป็นดอก นี่ ดมเบิ่งก่อน อืม เบิ่ง โกจุฬาลำพาดอกเพิ่นเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องหลายอยู่ บ่รถพ่อใหญ่ถ่าอยู่ ในป่านี่ก็แม่นเด้พี่น้องเพิ่น เพิ่นเพิ่ง สิถูกแดดฝนตกมาใส่เพิ่นอยู่ในนี่ล่ะอยู่ในป่านี่หลายอยู่พี่น้อง รถเพิ่นมาเบิ่งงัวเพิ่นนี่ เห็นบ่พี่น้องเพิ่นเพิ่งจะจะต่อดอกฝนตกมาใส่นี่ เพิ่นเพิ่งจะออกดอกอีกซุ่มอยู่ในป่าเนี่ยพูนอยู่ข้างในก็มี ผักตั๊กแตน เพิ่นเพิ่งจะเออบ่อยู่ข้างในป่านี่เพิ่นเพิ่งสิออกดอกเห็นบ่ เดี๋ยวมาเก็บใหม่พี่น้อง ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้าพาแวะมาเบิ่งอัน ผักตั๊กแตน นี่ล่ะ หวัดดีค่ะบ๊ายบาย